ครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาเอ่อจับ ตุ๊กแกออกจากกาวดักหนู
เรียกช่วย
กัน ช่วย ช่วยตุ๊กแก
ถือก็ถือไม่ถือถือนิ่งๆสิ
นี่คือตุ๊กแก แม่ก็จะเป็น คนช่วยมันกับ ขั้นตอนเรา
ห้ามกัดนะ ถ้ากัดฉันไม่ช่วยนะ ห้ามกัดฉันนะ ตายแน่ ตายแน่แม่ตายแน่ ทำยังไงดีอ่ะ
น่าจะต้องน้ำมันก่อนไหม
มันจะโดนตัวมันสิ วาย
ว้าย
ไม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจจะช่วย จะช่วยโอ้ย
โอ้ย
โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัว จะช่วยจะช่วยไม่ต้องตกใจอยู่นิ่งๆจะเอาออกให้ จะเอาออกให้ เออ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่กัดนะ ห้ามกัดนะ
ว้ายว้าย
โอ้ยอย่าวายสิ แม่ยิ่งกลัวอยู่
มัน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  เหนียวมากเหนียวมาก น้ำมันน้ำมัน อืม นี่เอามาจากหนูนะไม่ได้เอามาจากดักตุ๊กแก เฮ้ย มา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 
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นนะ จะล้างออกให้
เอ้ย
ผมมันจะตายก่อน มันมากินแมงสาบเนี่ยเหมือนอย่างเมื่อกี้เลยอย่างที่เขาบอกเลย มันมีแมงสาบมาติดก่อน
เนาะ
มันก็เลยมาดู ไม่ตกใจไม่ตกใจจะล้างออกให้
เอ็น
ถ้ากาวมันติดแล้วไปเดินไปตรงไหนมันก็จะติดอยู่ ล้างออกไหมเนี่ย
รอ
เหนียวมากเลย
โอ้ยมาติดได้ไงเนี่ย
เย็นนะใจเย็นๆนะ ลูบออกให้ เนี่ยอาบน้ำเลยเนี่ย
มันยังอยู่อยู่ไหมนั่น
ห้ามดิ้น ดิ้นกาวไม่ออกนะจะบอกให้ อืมอืมอืม ติดเยอะมากเลยทำไงออก
นี่มันมาติดตอนไหนอะ
แต่เมื่อคืนละมั้ง
แต่เมื่อคืนเลยเหรอ น้ำมันมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพยายามมาออกให้ ห้ามกัด <laughs> อาบน้ำให้ตุ๊กแก ตายแล้วกู โอ้ผ้าเนื้อผ้าขี้ริ้วตรงนั้นเห็นไหม
โอเค
ตรงมัน โอ้โอ้
ต้องเช็ดตามขามันเหรอ
จะตายไหมเนี่ย
โอ้ย
ก็จะกลายเป็นบีบคอมันตาย
<laughs> ใช่ใช่ที่แล้วก็กลัว กลัวแม่บีบบีบคอตุ๊กแกตายเลย ไม่ได้กะตายที่กาวหลักหนูหรอก ตายที่แม่เลยแหละ
โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆออกแล้วออกแล้วเนี่ย
เย้ออกแล้วเหรอ
โอ้ เยอะเกิน
นี่ติดติดเยอะมากกันนะเนี่ย
อืมเอาแป้งมาลูบดีไหมเนี่ย หนูไปเอาแป้งทอดกรอบมาสิ
โอเคนี้เราได้ทำการชุบแป้งทอดแล้ว
อืม
ได้ทำการชุบแป้งทอดแล้ว
พอมาติดที่ถุงมือแล้วก็ไปจับมันก็ติดมันอีก
มันน่าสงสาร
จะรอดไหม
เนี่ยติดกาวดักหนู ต้องการแป้งทอดอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูบเบาๆลูบเบาๆ
ตาย นี่ดูแววตา
เจ็บไหมเนี่ย
โอ้ยตาโพนออกมาเลยอะ
ถ้าไม่เกลี้ยงไปอาบไปเนี่ยก็โดนนี่อีก
โอ้ย
ตายไม่ใช่มันจะตายหรอกโอ้ทำไมมันอยู่นิ่งเงี้ย
โอ้ยมันโดนน้ำเยอะไปเปล่ามันตายอ่ะ ไม่ตายไม่ตายมันขยับนั่นไง
ไปไปไป
อ่ะไปไปไปเลยไปเลยไปไปไป
ไปเร็วหนีไปเร็วเร็ว
ไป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  เอาไปสิเอา
ขามันไม่ได้อ่ะ ต้องล้างให้เกลี้ยงกว่านี้ ไปได้ไหม
ไปได้ไหม ไปได้ไหม
อย่าลงไปในท่อ
อย่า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 ลงอย่าลง
ขายังเกาะอะไรไม่ได้ขึ้นไปขึ้นไป
เป็นไงบ้าง
เร็วเร็ว
เร็ว ไปสิ เอาเอาไปไปสิไป
โอ้ยไปเหยียบตรงนี้สิ ในวันนี้แม่เอาอะไรเขี่ย อ่ะขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
อ่ะอ่ะ
ขึ้นมานี่อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นดิขึ้นอ่ะ
ขึ้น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  เร็วเร็วเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเอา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  ไม่มีแรง
ไม่มีแร
เออเออเออเอาเอาเอา
ง โอ้ ยโอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแกมาติดก้าวดักหนูโอ้ย
อ่ะอ่ะ
ผมเพิ่งตื่นนะ
ไม่ต้องกัดไม่ต้องกัด
เอ๊ะ พลอยคิดว่าคือตัวอะไร
แก่
อ่ะกัดนี่มากัดนี่มา
ตุ๊กแก
อืม
ว้าย
ไปเด็กไปไปเร็ว อันตรายนะลูกมันกัดแล้วมันไม่ปล่อยเลยนะจะบอกให้
อุ้ย
ลงค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ไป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 เดี๋ยวมันจะไปได้แล้วไปไปเร็วไปเร็วหนีไปเร็ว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 
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี้นะครับ
หน่อย พี่ขอรองเท้าหน่อย
ตุ๊กแก ไปติด ไปติดหนึบอยู่บ้านตรงตรงนั้นนะครับ แม่ก็ได้ทำการช่วยมัน
แต่ว่าช่วยแล้ว
ช่วยเสร็จหรือยังแม่
ไปฝั่งนู้นแล้ว
เย้ผ่านแล้ว